ครับ เข้าไปที่เบราว์เซอร์นะครับ เราจะได้เห็น user ทั้งหมดนะครับ 37 ล้านกระเป๋า ซึ่ง 37 ล้านกระเป๋านะครับ address ตรงนี้ครับ มีทั้งคนฝากและมีทั้งคนยืมในระบบด้วยครับ เพราะเวลาคนยืมนะครับ เขาไม่สามารถที่จะยืมจาก system อื่นได้ นอกจากเขาต้องโหลดแอป Fintoch เช่นกันครับ และเขาต้องจ่ายเงินเข้ามาอยู่ในกระเป๋า Fintoch เพื่อที่จะหักตาม margin ที่เขาอะครับ ต้องการยืม สมมติ margin 20% แสดงว่าถ้าเขาเอาเงิน 2,000 เหรียญนะครับ มาเขาว่าเอาเงิน 2,000 เหรียญเนี่ยเก็บไว้ในกระเป๋า Fintoch เนี่ยสามารถยืมเงินในระบบ Fintoch เนี่ยได้ 10,000 เหรียญนั่นก็คือ margin 20% ครับ เอาและถ้าเขาเอาเงิน 2,000 เหรียญแล้วเขาเทรดแพ้ 10,000 เหรียญนะใครจะจ่ายล่ะ ใครจะเป็นคนรับผิดชอบล่ะ ฟังดีๆนะครับ มันจะมีระบบ Hybrid Technology ครับ ที่โค้ชไอศูนย์คุยนะครับ ที่โค้ชหลายๆคนคุยกันว่า Hybrid Technology ไอตัว Hybrid Technology นี่แหละครับ จะเป็นตัวผสมผสานทำงานจับ margin ของคนยืมในระบบ Fintoch ฉะนั้นนะครับ คนที่เอา margin 20% ก็คือเอาเงิน 2,000 เหรียญมาค้ำประกันเพื่อยืมเงินนะครับ เอาไปเทรด 10,000 เหรียญ แสดงว่า margin เขา 20% 20% เนี่ยครับ เขาครับห้ามขาดทุนใน 20% ของเงินที่เขามาค้ำนะครับ 2,000 เหรียญ 20% ของ 2,000 ก็คือ 400 เหรียญนะครับ ถ้าเขาเทรดแพ้ในจำนวนเงิน 10,000 เหรียญเนี่ย ถ้าเขาเทรดแพ้แค่ 400 เหรียญ ก็คือ game over นะครับ ระบบจะ cut loss นะครับ จะ cut loss การเทรดของเขาทันทีครับ เพราะ 400 เหรียญนะครับ มันคือ margin ที่เขาเลือกตั้งแต่ต้นนะครับ แล้วเขาต้องจ่ายวันละเท่าไหร่นะครับ มันก็อยู่ในสัดส่วนของเงินที่เขามาค้ำนั่นแหละครับ เงินค้ำ 2,000 เหรียญนะครับ เขาต้องจ่ายวันละ 2% ของ 10,000 เหรียญที่เขายืมนะครับ 2% ของ 10,000 ก็คือ 200 เหรียญ 200 เหรียญ สัญญา smart contract จะอยู่ได้แค่ 7 วัน 200 คูณ 7 เท่ากับ 1,400 ครับ 1,400 เป็นบังคับต้องจ่ายแล้วครับ เพราะตาม smart contract ครับ 1,400 บวกอีก ถ้าเขาแพ้นะครับ เขาจะแพ้ได้แค่ 400 เหรียญนะ 400 เหรียญบวก 1,400 เท่ากับ 1,800 ครับ ให้ตายยังไงครับ จะไม่กินเงินของผู้ฝากแน่นอน ดังนั้นที่ผ่านมา 1 ปีที่ผ่านมาครับ มันบ่งชี้แล้วครับ มันยืนยันการันตีแล้วครับ ว่าระบบเนี้ยค่อนข้างปลอดภัย 100% และไม่มีการที่จะไปกินเงินนักฝากผู้ฝากได้เลยสักครั้งหนึ่งครับ ไม่มีใครเสียหาย ไม่มีใครขาดทุนจากการฝากเงินสักคนเลยครับ ตลอดระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมาครับ นี่ก็คือเป็นสิ่งยืนยันความ ความชัดเจนของระบบ Fintoch นะครับ Security ของ Fintoch แล้วครับดังนั้นพอคนเกิดความเชื่อมั่นนะครับ Fintoch ก็เลยเกิดนะครับ Public Chain เป็นของเขาเองครับ เพราะ Community มีแล้วครับ การใช้งานมันเกิดขึ้นทุกวันอยู่แล้วครับ Transaction มันมี volume ค่อนข้างเยอะครับ ดังนั้นสิ่งที่เขาทำก็คือสร้าง Community ของเขาเอง สร้าง Public Chain ของเขาเอง สร้าง FTC Swap ของเขาเอง สร้างนะครับการถอนเงินในระบบของ Fintoch เองก็คือการมีบัตรวีซ่าครับ ที่เขามาจ้ำกับ member ของ Fintoch เอง อันเนี้ยนะครับ ใครล้มได้ครับ ใครจะบอกว่าแชร์ลูกโซ่อีกครับ นะครับ ระบบนี้ Fintoch เป็นเทคโนโลยีที่นะครับอยู่สำนักงานนะครับ อยู่ที่ Silicon Valley ครับ และมี HQ นะครับ อยู่ที่สิงคโปร์ครับ ทุกคนสามารถไปสิงคโปร์ได้ครับ แต่ต้อง challenge ก่อนนะครับเนาะต้องบอกล่วงหน้าก่อนว่าจะไปกี่คน ผมจะได้เซ็ตจะได้บอกนะครับ ให้เขาเตรียมในเรื่องของที่นอนให้ แต่ว่าตั๋วเครื่องบินก็คือตัวใครตัวมันนะครับ ไปเองนะครับ ตั๋วเครื่องบินเนาะแต่ว่าที่พักเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ประสานงานกับ HQ ที่นู่นนะครับ นะมีสิงคโปร์มีฮ่องกงนะครับ แล้วก็เดือนหน้าก็จะมีที่มาเลเซียด้วยนะครับ ที่เป็น HQ ของมาเลเซีย ส่วนประเทศไทยผมไม่เอานะครับ ผมไม่รับ ผมไม่รับนะครับ ผมไม่รับที่จะทำออฟฟิศไม่รับที่จะทำ HQ ไม่รับที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็น center อะไรทุกอย่างนะครับ ไม่เอานะครับ นะผมไม่เอา เพราะว่าเราเข้าใจภาพลักษณ์ของประเทศไทยยังไม่พร้อม timing ยังไม่ได้ครับ แล้ว timing ได้ผมก็จะมาประชุมกับผู้นำนะครับ ว่าพอถึง timing แล้วเนี่ยผลได้ เยอะกว่าผลเสีย นะครับ เราจะมาวิเคราะห์กัน เราจะมาตัดสินกันอีกทีนะครับ ว่าเราจะมี HQ กี่เดือนไม่เขาเรียกว่าไม่สายนะครับเราจะมี HQ ในประเทศไทยเนี่ยอีก 2 ปีข้างหน้า หรืออีกปีหนึ่งข้างหน้าก็ไม่สายครับ แต่คนที่อยู่ตอนนี้ครับ Fintoch จะบอกให้นะครับว่า Fintoch ยังไม่ได้เริ่มนะครับ 1 ปีที่ผ่านมา Fintoch ทดลองระบบ นะ Security ความปลอดภัยของผู้ฝากและก็คนที่เข้ามาทำธุรกรรมใน Fintoch นะครับยังไม่ run ยังไม่ได้เปิดตัวยังไม่ grand opening 100% นะครับ เพราะรอให้ FTC Chain Launch นะครับใน Public Chain และรอให้ FTC Swap นะ เสร็จสิ้นเพื่อให้ Public เพื่อให้สาธารณะสามารถซื้อ FTC ได้ นั่นแหละครับ เป็นวินาทีที่ Fintoch เปิดตัวอย่างเป็นทางการ แต่ตอนนี้มีคนรวย มีคนสามารถแก้ปัญหาชีวิตกับ Fintoch เนี่ยเป็นหลักพันๆคนครับ ขนาดยังไม่เปิดอีกนะครับ คนที่เข้ามาช่วงแรกๆครับ หลายๆคนเองเนี่ย โอ้โหผมบอกว่าขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งครับ ที่ทุกคนสามารถผ่าน นาทีที่ยากลำบาก นาทีที่โดนถาโถม นาทีที่โดนปฏิเสธ นาทีที่ ทำงานยากลำบากมันผ่านไปแล้ว ที่เหลือมันคือความง่ายครับ แต่มันจะเป็นความยากลำบากของคนที่เพิ่งเข้ามา ทุกคนจะมีบททดสอบคำว่ายากก่อน ไม่มีคำว่าง่ายเลยครับ ไม่งั้นนะครับ คนสำเร็จเกลื่อนนะครับเกลื่อนประเทศไทย ดังนั้นถ้าคุณอยากจะสำเร็จคุณต้องเจองานที่ยากก่อนครับ คุณแก้ปัญหาวิธีการก็คือเรียนรู้จากคนที่สำเร็จแล้วครับ อย่าไปฟังคนที่ยังไม่ได้สมัคร อย่าไปฟังคนที่ทำตัวอื่นแล้วมาโจมตีของ Fintoch เพราะเขายังไม่ได้สมัครเลย เขายังไม่ได้เรียนรู้เลยครับ เขาแค่กูรูนะครับ รู้ทุกอย่างครับ แต่ไม่รู้เรื่องของตัวเองอ่ะชีวิตตัวเองยังไม่รู้เลยครับ ตัวเองจะแก้ปัญหาหนี้สินตัวเองจะแก้ปัญหานู้นยังไม่รู้เลยครับ แต่รู้ทุกเรื่องนะครับ แต่เอาตัวเองยังไม่รอดเลย มีเยอะนะครับดังนั้นนะครับ อย่าไปฟังเหมือนผมที่ผมบอกนะครับ คนที่ดูนะครับเซียนพระมีเยอะครับ แต่ขนาดเซียนพระเองเนี่ยครับไปขายพระยังโดนเลยครับ ว่าเออพระแท้พระเกพระเกพระเกนะครับ เยอะเลยนะครับ มันก็ต้องอาศัยประสบการณ์ครับ ต้องอาศัยการลองผิดลองถูกนะครับ
OTC เกี่ยวกับธุรกิจสัญญาณสัญญาอัจฉริยะรูปแบบเต็มรูปแบบอะค่ะ
อ่าฮะโอเคครับ อันนี้จะเป็น section ถัดไปครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ให้รายละเอียดตรงนั้นครับพี่ครับสำหรับ OTC นะครับ ยังไม่ได้ครับ ยังไม่มีการอัปเดตในส่วนของ OTC เลยครับพี่ OTC เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็น section หลังจากที่เขาออก FTC นะครับมันจะมี OTC เข้ามาด้วยร่วมด้วยครับ
ก็คือจะออกวีซ่าก่อน OTC ใช่ไหมคะหมายถึง
น่าจะออกไล่เลี่ยกันนะครับ
ฮะโอเค
น่าจะไล่เลี่ยกันนะครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงครับ
ขออนุญาตสอบถามค่ะ
ครับได้ครับผม
คนเขาบอกมาว่าบริษัท Fintoch อันเนี้ยจดโดเมนใกล้จะหมดอายุแล้วหรือยังไงคะไม่ทราบยังไงคะ
ครับ การหมดอายุของโดเมนครับ มันจะหมดไม่พร้อมกันครับ มันจะหมดไม่พร้อมกัน เขาก็ต่อไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าโดเมนของ Fintoch เนี่ยเขาเช่าอยู่ประมาณ500ก็เนี่ย500เซิร์ฟเวอร์ถ้าจะไม่ผิดนะครับ500หรือ50น่าจะ500นะครับ ตัวเลขเนี่ยน่าจะ500เซิร์ฟเวอร์ทั่วโลกครับ แต่ที่อยู่ตอนนี้ที่มันอัปเดตตอนนี้ก็6-70แล้วมั้งนะครับ ผมไม่ได้ดูนานแล้วนะครับ ซึ่งโดเมนพวกนี้ครับเขาต้องต่ออยู่แล้วครับ แทบจะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับพวกโดเมนเพราะว่ายังไงครับ เขามีได้มากกว่าเสีย เพราะสิ่งที่เขาจ่ายเราอะครับ เขาไม่ได้จ่ายจากเงินกระเป๋าของ Fintoch เงินที่เราถอนที่ต้องเสียค่าธรรมเนียมครั้งละ 5%นะครับ เราถอนกำไร 100 เหรียญ เราต้องเสียเขาว่า 5 เหรียญ 5 เหรียญนะครับ ไม่ใช่ 5 บาทนะครับ 5 เหรียญนะ ลองนึกถึงดูครับ 37 ล้านกระเป๋า ถ้ามีการถอน 1 ครั้งต่อวันนะครับ 37 ล้านครับ คิดแค่ 1 ดอลลาร์พอครับ คิดแค่ธรรมเนียมขั้นต่ำ1ดอลลาร์พอครับ มันคือ 37 ล้านดอลลาร์ต่อวันนะครับ ที่เงินไหลเข้าไปหา Fintoch นะครับ มันคือของที่ขนาดใหญ่ มันคือ DeFi ที่ได้รับผลสำเร็จมากที่สุดนะครับ ในโลกณปัจจุบันนี้และเป็นหนึ่งเดียวด้วยครับ และจะมี DeFi แบบนี้หลังจากปีหน้าจะมี DeFi แบบนี้ออกมาจากความสำเร็จของ Fintoch เยอะมากครับ ดังนั้นนะครับ ทุกคนต้องศึกษา DeFi ให้ดีๆนะครับ อย่าหลงกลอย่าเอาความโลภมาตัดสินใจนะครับ ว่านี้ได้เยอะกว่านี้ได้เยอะกว่านะครับ จงเอาความเข้าใจความรู้นะครับ มาตัดสินใจในการลงทุน อย่าลงทุนด้วยผลประโยชน์ที่มันเยอะๆนะครับ เพราะมันจะกลับไป จุดเริ่มต้นเดิมนะครับ จุดเริ่มต้นก็คือจุดความเสียหายที่เราเคยเจอมาก่อน นะครับ โอเคครับ โยมมีอะไรต่อครับ
โอ้ ถามนิดนึงครับ
ครับผม ครับ
ถ้าเรา มองว่า Fintoch เป็น P2P นะครับ P2P
ครับ
ก็แสดงว่า volume กันปล่อยกู้กับ volume กันกู้นี่ ก็เหมือนกัน จะเท่ากันใช่ไหม หมายความว่าในเมื่อเรา
ไม่ครับคน
lending เข้าไปถ้าเขาไม่มีคนกู้ lending ของเราไม่ผ่าน
ครับ ครับ
ก็เหมือนว่าตังของเรา ที่เขากู้ไปกับตังของเราที่เราให้เขายืม มันตรงกันเป๊ะใช่ไหมอย่างนี้
ครับ คือคนที่กู้ครับ คนที่เขายืมมาที่เราอะครับ คนที่กู้เงินเราแล้วกันนะครับ คนที่กู้เนี่ย เขาสามารถยืมได้สูงสุดถึง5เท่านะครับ นะ5เท่านะ ส่วนเงินของผู้ฝากนะครับ เราฝาก 10,000 เหรียญ มันก็คือ 10,000 เหรียญนะครับ แต่สำหรับคนที่กู้นะครับ 10,000 เหรียญเนี่ยเขาสามารถเอาเงินเขาหยอดไปแค่ 2,000 เหรียญเองนะครับ สามารถกู้มาได้ 10,000 เหรียญ ตัวเลขเนี่ยมัน5เท่านะครับ บางคนบอกว่าโห ถ้าอย่างนั้นน่ะ ทั่วโลกฝากเงินน่ะ ฝากเงินกันหมดอ่ะ แล้วคนกู้อ่ะ จะเอาที่ไหนมากู้นะครับ ถ้าไม่มีคนกู้ทำไงอ่ะนะครับ เราไปดูตัวเลขนะครับ ตัวเลขคนเทรดเดอร์ครับ เยอะมากครับ แค่ 10% ของ Binance ครับ ก็กินไม่พอแล้วครับ ที่เขาจะหาเงินทั้งโลกมาไม่ได้แล้วนะครับ แค่ community ของเราอยู่แค่ตอนนี้ครับ volume ของ Fintoch ตอนนี้ครับ ถ้าเราดูใน value นะครับของ Fintoch นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 3,000 นะครับ 3,378 โอ้ย 3,000 ล้านไหม ไปดูที่ FTH นะครับ ตอนนี้ มูลค่า FTH เนี่ย 61,000 เหรียญแล้วนะครับ value ครับ อยู่ตรงนั้นครับ value market cap อยู่ตรงนั้น นะครับ นี่คือเงินที่เขาฝากมานะครับใน Fintoch ดังนั้นไอยอดเงินตรงนี้ครับ 3,000 ล้านเนี่ย USDT นะครับ Fintoch ไม่ได้จ่ายนะครับ Fintoch ไม่ได้จ่ายเข้าให้กับคนที่เป็นเจ้าของเงินนะครับ คนที่ยืมนะครับ ตาม smart contract เลยครับทำงานแจกแจงให้หมดเลย ลองดูถ้ามีพนักงานสัก100คนนะครับ สามารถบริหารบัญชีเนี่ยนะครับ สามารถบริหารบัญชีได้ไหมครับ37ล้านบัญชีครับ หรือเราคิดว่าอ๋อมีคนฝากด้วยอ๋อมีคนกู้ด้วย ตัดไปเลยครับเหลือแค่ประมาณ20ล้าน สามารถคน100คนต้องจ่ายคอมมิชชั่นทุกวันทุกบ่ายสองแล้วก็ต้องจ่ายนะครับ เงินปันผลหรือเงินที่เราลงทุนนะครับ ถ้าเป็นคนทำงานนะ สมมติ100คนอ่ะคิดว่าตามทันไหมทุกวันแบบนี้ผมว่าแค่เดือนแรกอ้วกแตกนะครับ2เดือนนี้อ้วกเขียวแล้วนะครับ ไม่มีใครทำได้ถ้าไม่ได้ใช้นะครับ System Blockchain ถ้าไม่ได้ใช้ Smart Contract ครับ เห็นภาพนะครับ นะครับ โอเค มีคำถามเพิ่มไหมครับ
ขอถามเกี่ยวกับโควต้าครับผม
โควต้าเหรอครับ โควต้าที่เราสามารถซื้อ FTH ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราซื้อแล้วเราควรเก็บไว้หรือว่าขายทิ้งนะครับ
โอ้ ก่อนที่ Fintoch จะเข้า NASDAQ นะครับ Fintoch จะรับซื้อ FTH ครับ ตามมูลค่าณตอนนั้นเลยครับ สมมุติตอนนี้เราซื้อ 60,000 เหรียญต่อ 1 FTH นะครับ แต่เราคงไม่ได้ซื้อ 1 FTH อยู่แล้ว เพราะว่าเราได้รับโควต้ามาแค่สมมติ 100 เหรียญ 200 เหรียญ หรือ 500 เหรียญนะครับ 500 เหรียญปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นนะครับ 2,000 เหรียญหรือ 3,000 เหรียญตอนที่เข้า NASDAQ ตอนที่จะเข้า NASDAQ สมมติว่าราคาตอนนี้ 60,000 พอจะเข้า NASDAQ ประมาณ 300,000 เหรียญต่อ 1 FTH ดังนั้นเราก็เอามูลค่าที่เราได้ครับ สมมติได้มาตอนนี้ค่า 500 สมมติ 500 เหรียญนะครับ ราคาที่ประมาณราคา60,000แล้วกันครับ 60,000 หารราคา 500 นะครับ 500 หาร 60,000 เท่ากับว่าเราจะได้ FTH เนี่ย 0.008333 นะครับ และถ้าสมมติว่า FTH เนี่ยราคาประมาณหลักขึ้นไปประมาณสัก 300,000 แล้วกันนะครับ ตอนที่จะเข้า NASDAQ นะครับ ราคาประมาณ 300,000 ก็เอา 0.008333 เนี่ยนะครับ มาคูณด้วยราคา real time ตอนนั้น 300,000 เหรียญนะครับเท่ากับว่าจากที่เราซื้อ 500 เหรียญแล้วมันจะเป็นเงิน 2,500 เหรียญณเวลานั้นนะครับ ถ้าเราขายในเวลาตอนนั้นเราจะได้ US ดอลลาร์ครับ USDT อ่ะ 2,500 เหรียญ เห็นภาพไหมครับ
เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจเนาะนะครับงั้นผมว่าเก็บไว้ดีกว่าครับ เก็บไว้ดีกว่า อันนี้คืออยู่ที่ความจำเป็นของเรานั่นแหละครับ แต่เราจำเป็นต้องใช้เงินเราสามารถส่งมาเป็น USDT ได้เลยครับ ตามตลอดเวลาได้เลยครับ